สวัสดีครับ ผมพีรพลจาก Motul Asia Pacific นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ร้าน Inner Car Dress Up นะครับกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ Mercedes-Benz ที่ขายดีในบ้านเรานะครับ จี แอล เอ สองร้อย นะครับผลิตภัณฑ์ที่ Motul จะมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือรุ่น หกพันหนึ่ง Syn-Clean นะครับเบอร์ความหนืด ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับน้ำมันเครื่อง Technosynthese นะครับลิขสิทธิ์เฉพาะจากทาง Motul นะครับก็ ผ่านมาตรฐานการรับรองนะครับชั้นนำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ พี ไอ นะครับ ACEA นะครับรวมถึงมาตรฐานการรับรองจาก Mercedes-Benz นะครับเดี๋ยวขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูได้เลยครับ ครับก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับผลิตภัณฑ์ Motul หกพันหนึ่ง นะครับ Syn-Clean เบอร์ความหนืด ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์นะครับ Technosynthese ลิขสิทธิ์จากทาง Motul นะครับถ้าผู้ชมท่านใดนะครับหรือว่าผู้ที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถ inbox มาหาเราได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ MOTUL THAILAND นะครับหรือตามตัวแทนจำหน่ายของ Motul ทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ